พระคุณเจ้าทั้งสอง ท่านประธานคณะกรรมการ ท่านคณะกรรมการท่านผู้บริหาร คณะครู และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นอยากจะแนะนำ ทีมงานก่อนนะครับทีมงานทั้งหมดมีทั้งหมด5ท่านนะครับ ท่านแรกอยากแนะนำ สุภาพสตรีท่านแรกก็คืออาจารย์นงลักษณ์สละบัวเลยครับ ท่านที่สองอาจารย์พยุงศักดิ์พลพันธ์ ท่านที่สามอาจารย์คมเดชเหมะสุทธินันท์ ท่านที่สี่อาจารย์ไมตรีเมฆรา ส่วนผมชื่อสุวิทย์มุ่งหมายนะครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ ก่อนอื่นผมก็ทั้งทีมงานก็รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาประเมิน โรงเรียนที่ถือว่า มีชื่อเสียงที่สุดของจังหวัดแพร่นะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกสำหรับผมที่ได้เดินทางมาด้วยก็ รู้สึกมาถึงก็ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็อากาศดีมากเลยนะครับจนประทับใจ ว่าน่าจะมาอยู่ที่นี่ด้วยนะ <coughs> นะครับ ก็เราเป็นหน่วยประเมินนะครับในสังกัดสมศนะครับชื่อนันนภัฒน์การประเมินนะครับซึ่งได้ก่อตั้งมา ตั้งแต่ปี 2546 นะครับก็ ห่างจากโรงเรียนพิทยาลัยซึ่งเป็น100 ปีมากเลยนะครับแต่เราก็ประเมินมา จำนวนโรงเรียนทั้งสิ้นก็ใกล้ๆ 2,000 โรงเรียนแล้วตั้งแต่เริ่มตั้งมานะครับ นั้นก็เราก็คงมีประสบการณ์ในการประเมินก็พอสมควรเหมือนกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ อยากจะเรียนวัตถุประสงค์ ของการมาประเมินในครั้งนี้นะครับ วัตถุประสงค์ทั่วไปเนี่ยนะครับทั่วๆไปเราก็ประเมินเราต้องการที่จะทราบระดับคุณภาพ ของการดำเนินงานในด้านต่างๆของโรงเรียนนะครับ แล้วก็อยากกระตุ้นให้โรงเรียนได้มีการพัฒนาอย่างไปอย่างต่อเนื่องก็จะเห็นว่ากฎหมายก็กำหนดไว้ว่า5 ปี ทุกโรงเรียนจะต้องมีการประเมิน1ครั้งนะครับ แล้วก็ต้องการทราบความก้าวหน้าทางคุณภาพของโรงเรียนแล้วก็รายงานคุณภาพ ให้สาธารณชนได้รับทราบนะครับ ส่วนวัตถุประสงค์เฉพาะเนี่ยนะครับลึกลงไปก็คือเราต้องมีการตรวจสอบสภาพจริง นะครับของโรงเรียนจากการประเมินครั้งนี้ตามมาตรฐานนะครับไม่นอกกรอบแต่เราประเมินตามมาตรฐานและวิธีการที่สมศ.กำหนดมานะครับ เมื่อประเมินแล้วจะสะท้อนความแตกต่างนะครับ ในด้านของอัตลักษณ์ผลสำเร็จของโรงเรียน ให้ได้รับทราบนะครับ แล้วก็จะส่งเสริมเป็นการส่งเสริมประกันคุณภาพอย่างต่อเนื่องเพราะเรามีตัวบ่งชี้ที่จะสร้าง การประกันทั้งกับคุณภาพภายในและภายนอกที่มาผสมกลมกลืนกันนะครับ สุดท้ายก็จะ สำคัญที่สุดก็คือจะรายงานผลต่อสาธารณชน ให้รับทราบว่าโรงเรียนแต่โรงเรียนในประเทศไทยเนี่ย โรงเรียนไหนมีคุณภาพอย่างไรบ้างนะครับ วิธีการที่เราจะรวบรวมข้อมูลที่นี่นะครับก็ ไม่ว่าที่นี่หรือที่ไหนก็ตามจะใช้วิธีการหลัก คือ3วิธีการนะครับจากการสังเกตการทำงานต่างๆ ตั้งแต่ของนักเรียนของครูเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็จะใช้วิธีการสัมภาษณ์ นะครับนักเรียนกับครูอาจจะไม่ทั้งหมดนะครับแต่ว่าเราก็สัมภาษณ์ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งสำคัญก็คือจะศึกษาเอกสารโดยเฉพาะในเรื่องของด้านบริหารเนี่ย ในเรื่องเอกสารก็เป็นส่วนสำคัญมากเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมีการรวบรวมวิเคราะห์ข้อมูล จะมีการรายงานผลนะครับ การรายงานผลเนี่ยเราจะรายงานผลในวันที่3ของการประเมินนะครับคือวันมะรืนนี้นะครับเราจะมีการรายงานผลด้วยวาจานะครับหลังจากนั้นเราก็จะส่งเอกสาร การรายงานมาให้ทราบนะครับ แล้วก็จะมีการรับรองคุณภาพโดยสมศ.สุดท้ายนะครับ สำหรับตารางการปฏิบัติงานใน3วันนี้ นะครับวันนี้วันที่27นะครับช่วงเช้าก็ขณะนี้ก็คือการประชุมนะครับหลังจากนั้นเราก็จะขอสัมภาษณ์คณะกรรมการเพราะว่าท่านกรรมการมาแล้ว นะครับเราก็จะใช้เวลาสัก คิดว่าสักชั่วโมงหนึ่ง ถ้าท่านไม่มีเหตุจำเป็นที่ไหนก็ความกรุณานิดนึงว่าเราจะขอสัมภาษณ์เลยนะครับ หลังจากนั้น พรุ่งนี้เราจะเก็บรวบรวมข้อมูลวันมะรืนนี้วันที่29เนี่ย รวบรวมข้อมูลทั้งหมดวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดแล้วประมาณบ่าย 2:30 นเราจะขอนำเสนอด้วยวาจาว่า ผลการประเมินเป็นอย่างไรบ้างเพื่อให้ท่านได้แลกเปลี่ยน เรียนรู้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าที่เราเก็บรวบรวมข้อมูลมานั้นน่ะใช่หรือเปล่ามีอะไรที่ขาดตกบกพร่องหรือเปล่านะครับ สำหรับการประเมินเนี่ย นะครับอยากชี้แจงนิดนึงว่าเราประเมินทั้งหมด4มาตรฐาน นะครับ มาตรฐานที่1เนี่ยเราจะ ดูมาตรฐานเรื่องผลการจัดการศึกษา นะครับก็จะมีตัวบ่งชี้ที่เกี่ยวกับเป็นตัวบ่งชี้พื้นฐาน นะครับในเรื่องของ อันนี้เป็นของอนุบาลนะฮะแต่ว่าของประถมก็จะมี5ตัวเหมือนกันตั้งแต่เรื่องของ สุขภาพร่างกายความซื่อสัตย์ ทักษะการคิด การเรียนรู้แล้วก็ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับ อันนี้เป็นพื้นฐานนะครับที่จะต้องดู ที่เพิ่มเติมขึ้นมาในรอบนี้ก็คือในเรื่องของอัตลักษณ์ นะครับซึ่งอัตลักษณ์จะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนที่จะประเมินนักเรียนว่าโรงเรียนได้มีการ พัฒนา หรือดำเนินการพัฒนานักเรียนเนี่ยให้เป็นไปตามปรัชญาวิสัยทัศน์ปณิธาน ที่ท่านตั้งไว้ไม่ทราบว่าท่านเห็นท่านเขียนปณิธานไว้3เรื่องก็เราก็จะดูว่า นักเรียนที่ท่านพัฒนาเนี่ยเป็นไปตาม3เรื่องที่ท่านตั้งไว้ไหมนะครับอันแรกส่วนที่2เราก็จะดูผลการพัฒนาตามจุดเด่น จุดเน้นที่โรงเรียนกำหนดว่าโรงเรียนนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับก็จะเป็นไปตามนั้นหรือไม่นะครับอีกส่วนหนึ่งเราก็จะดูในเรื่องของ ส่วนที่เป็นบทบาทของโรงเรียนที่นอกจากการจัดการเรียนการสอนแล้ว โรงเรียนมีบทบาทไปช่วยส่งเสริมพัฒนาในการแก้ปัญหาโรงเรียนแก้ปัญหาชุมชนแก้ปัญหาสังคมอะไรบ้างซึ่งเป็นส่วนที่เสริมขึ้นมานะครับตรงนี้เราก็จะขอดูตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนตัวบ่งชี้ที่2เราจะดูเรื่องของการบริหารจัดการนะครับบริหารจัดการก็ดูเรื่องประสิทธิภาพในด้านบริหารประสิทธิภาพในการพัฒนาสถานศึกษา นะครับระบบการบริหารต่างๆนะครับรวมทั้ง สิ่งที่ท่าน ได้รับการประเมินรอบที่2เนี่ย ท่านอยู่ในกลุ่มไหนนะครับ กลุ่มที่ถ้ารอบ2ไม่ได้รับ การรับรองเนี่ยก็จะต้องมีการพัฒนาเพื่อยกระดับมาตรฐาน ให้ได้มาตรฐานส่วนที่ท่านได้รับการรับรองแล้วเนี่ย ก็ยังดูว่าท่านคงรักษามาตรฐานตรงนั้นไว้ไหม นะครับ ส่วนสุดอีกตัวหนึ่งเราก็จะดูในเรื่องของมาตรฐานที่ว่าด้วยการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนสำคัญตรงนี้สำคัญก็คือว่าเราต้องดูเรื่องครู นะครับในการจัดการเรียนการสอนเพราะฉะนั้นตรงนี้อยากฝากนิดนึงคุณครูก็ไม่ได้มาทั้งหมดนะครับท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องของครูอย่างเช่น หัวหน้ากลุ่มสาระต่างๆเนี่ยก็ฝากนิดนึงว่าเราคงต้องไปดู คุณครูจัดการเรียนการสอนที่ห้องเรียนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าแปลกใจว่าจะมีผู้ประเมินเดินไปดูที่นั่นนะครับ แล้วก็ท่านก็ไม่ต้องทำอะไรผิดปกตินะฮะก็ท่านสอนไปปกติ เราก็จะดูเองนะครับว่าการจัดการเรียนการสอนเป็นอย่างไรบ้างทุกกลุ่มสาระ แต่คงไม่ทุกห้องเรียนนะครับเพราะว่าก็ใช้เวลามากเกินไปแล้วก็อาจจะสุ่มดูนะครับก็ช่วยฝากเรียนคุณครูด้วย นะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเพราะว่าบางทีคุณครูเขาไม่อยากให้ดู หลายๆแห่งเขาไม่อยากให้ดูแต่คงไม่ใช่ที่นี่นะครับมีแต่ถ้าว่ามีถ้าคุณครูท่านไหนไม่อยากให้ไปดูก็บอกได้นะฮะ นะครับเพราะมีโรงเรียนบางแห่งเนี่ย เขาก็บอกว่า ห้องนี้ขอความกรุณาอย่าไปดูเลยเพราะท่านเป็นโรคหัวใจอะไรประมาณนี้ นะครับเราก็ไม่ไปนะฮะเพราะเราก็กลัวลงหน้าหนึ่งเหมือนกัน หนังสือพิมพ์นะฮะกลัวเสียชื่อสมศนะครับ นะขอความกรุณาไปดูนะฮะเราต้องดูเอกสารของครูเราก็ต้องดูถูกไหมฮะ สมัยก่อนประเมินรอบหนึ่งเนี่ยผมเคยเจอโรงเรียนต่างจังหวัดนะฮะ คุณครูเขาบอกว่าแผนการสอนไม่มีอ่ะอยู่ในหัวเนี่ย แต่รอบ3มันคงไม่ใช่แล้วนะฮะรอบ3ก็ต้องมีถูกไหมฮะต้องมี วางแผนจะสอนยังไงอะไรเนี่ยเราก็ต้องขอดูตรงนี้นิดนึงนะครับ นั่นตรงนี้ก็เรื่องของประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับแล้วก็มีหลักเกณฑ์ในการประเมินซึ่งต้องประเมินที่ห้องเรียนด้วยนะครับ ส่วนตัวมาตรฐานที่4ก็เป็นเรื่องของประกันคุณภาพภายในนะครับอย่างที่ท่านผู้อำนวยการได้เรียนก็คือจะเป็นเรื่องของการผสมผสาน ระหว่างการประกันคุณภาพภายในกับประกันคุณภาพภายนอกนะครับเราใช้คะแนนส่วนหนึ่งในการที่ท่านได้รับการประเมินจากเขตพื้นที่หรือต้นสังกัดอีกส่วนหนึ่งเราก็จะใช้ ส่วนที่เราประเมินเองนะครับว่าระบบการประกันคุณภาพของท่านเป็นอย่างไรบ้างนะครับทั้งหมดเนี่ยก็เป็น4มาตรฐานรวมทั้งหมดก็เป็น12ตัวบ่งชี้ที่เราจะมาดูซึ่งผมคิดว่า ท่านประกันคุณภาพภายใน15มาตรฐาน ก็มาสอดรับกันอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับมาสอดรับกันอยู่แล้วนะครับ ส่วนเอกสาร ในนี้ผมคิดว่าก็มีพอสมควรนะครับอันนั้นเพราะนั้นอะไรที่มันยังไม่ตรงกันเอกสารยังขาดไปเนี่ย เราก็จะร้องขอจากท่านเองนะครับคราวนี้ในการประเมินเนี่ย เราเรียนก่อนนะฮะว่า ทางเราจะไม่รับของขวัญของชำร่วยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะวันไหนวันสุดท้ายหรือเมื่อไหร่ก็ตามนะครับเพราะเราอยากจะเปลี่ยนวัฒนธรรมอะไรบางอย่าง นะครับ ซึ่งเราอยากจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับเพราะว่าคือหน้าที่ก็คือหน้าที่นะครับเป็นหน้าที่ของเราในการประเมินนะครับ แล้วก็รับรองนะขอรับรองด้วยเกียรติว่า เราก็จะประเมินอย่างกัลยาณมิตร ตรงไปตรงมานะครับ เพื่อให้ท่านได้ทราบผล ว่าท่านดำเนินการเนี่ยเป็นผลดีอย่างไรบ้างโรงเรียนท่านมีจุดเด่นจุดที่ควรพัฒนาตรงไหนบ้างนะครับเราก็จะใช้เวลา3วันเนี่ย ได้ศึกษานะครับแต่สิ่งที่อยากจะขอท่านก็คือ2เรื่องใหญ่ๆ อาจจะไม่ใหญ่มาก เรื่องแรกเล็กๆก็คือขอผู้ประสานงานสัก1หรือ2ท่าน อยากจะเป็น2ท่านด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าโหโรงเรียนเดี๋ยวน้องๆก็บอกใหญ่มากมี 7-8 ชั้นเดินวันนึงก็ไม่รอบนะครับเราคงไม่มีปัญญาที่จะไปเชิญนักเรียนเองหรือเชิญคุณครูมาสัมภาษณ์เอง เราจะขอผู้ประสานงาน สัก2ท่านผมว่าสัก2ท่านเพราะโรงเรียนใหญ่นะครับเพื่อบางทีเอกสารขาดตรงไหนที่เราหาไม่เจอเนี่ยจะขอนะครับผมขอความกรุณานะครับ2ท่านเป็นผู้ประสานงานเราสัก3วันนี้นะครับ ส่วนที่2ที่สำคัญมากๆเลยนะครับ อยากได้ข้อมูลที่เป็นจริง นะครับข้อมูลข้อเท็จจริงที่อะไรที่ยังไม่มีอะไรที่ยังขาดก็ขอความกรุณา คุยกันตรงไปตรงมานะครับเพราะว่าบางทีมันไม่มีท่านบอกมีแต่เราก็ขอดูเนี่ยมันเกิดเรื่องใช่ไหม <laughs> เพราะมันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอท่านไม่มีอะไรตรงเนี้ยเราเห็นปั๊บเราก็จะทำข้อเสนอแนะให้ นะครับหรือจะคุยเรื่องเสนอแนะแล้วก็จะทำรายงานเรื่องเสนอแนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแล้วก็จะใช้เวลาสั้นๆนะครับใช้เวลาไม่มากนะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่ได้สิ่งที่เป็นข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยมันก็จะเสียหายไปหลายอย่าง อันดับแรกเนี่ยรัฐบาลก็จ้างเรามานะครับก็เสียเงินละ ขณะนี้รัฐบาลก็เสียเงินไปแล้วนะครับถึงเรากลับไปไม่ได้ประเมินหรือประเมินอย่างไรก็ตามเนี่ยเขาก็เสียเงินเขาเรียกคืนไม่ได้นะครับ อันที่สองนี่ท่านก็เสียเวลาด้วยกันทั้งสองฝ่ายนี้ก็เริ่มเสียเวลาแล้วถ้าไม่ได้ข้อเท็จจริงไม่ได้อะไรเลยนะครับส่วนสุดท้ายท่านก็จะเสียความรู้สึกกับเราด้วยเอ๊ะ ประเมิน3วันไม่ได้อะไรเลยนะครับ เพราะว่าต้องเรียนว่า3วันเนี่ยมันก็เวลามันก็ไม่มากนะครับ ถ้าเราร่วมมือกันจริงๆเนี่ยมัน ก็เร็วมันก็ได้ข้อเท็จจริงด้วยผมก็อยากฝากไว้ว่า ข้อที่1เรื่องผู้ประสานงานข้อที่2สำคัญที่สุดก็คือข้อมูลข้อเท็จจริง เรารับรองว่าเราประเมินอย่างกัลยาณมิตร ตรงไปตรงมานะครับ ผมคิดว่าผมคงมี สิ่งที่ชี้แจงในวันแรกคงแค่นี้นะครับส่วนวันที่3เนี่ยเราก็จะนำเสนอด้วยวาจาว่า แต่ละตัวบ่งชี้ที่เรา ประเมินมาเนี่ยวิเคราะห์ข้อมูลแล้วเนี่ยจุดเด่นของท่านคืออะไรบางทีท่านทำกันอยู่บางที ท่านอยู่กันตั้งแต่เข้ามาสอนที่นี่จนเกษียณ ที่ทำไปเรื่อยๆก็ไม่รู้ว่าจุดเด่นเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมันคืออะไรนะจุดที่ควรพัฒนาอยู่ตรงไหนเหมือนบ้านเรานะครับขยะอยู่ตามมุมเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราก็เดินผ่านไปใช่ไหมแต่คนนอกมาก็เห็นตรงนี้นะมันยังมีขยะอยู่นะน่าจะกวาดสักนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเราจะชี้ตรงนี้ให้เห็น นะครับถ้าท่านบอกว่าไม่ใช่ก็บอกนะครับวันนี้จุดเด่นบอกไม่ใช่เลยไม่เห็นมันเด่นตรงไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าตรงนี้มันจะเด่นขึ้นมานะ ขอเพิ่มเติมตรงนี้นะแล้วเราก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในวันที่3ซึ่งทั้งหมดสรุปแล้วเนี่ยก็จะเป็นผลงานที่ทำร่วมกันระหว่างโรงเรียนกับ คณะผู้ประเมินจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษานะครับพอดีเมื่อกี้ คนที่พูดภาษาอังกฤษญี่ปุ่น จีนเนี่ยพูดถูก แต่คนพูดภาษาไทยกับพื้นเมืองพูดไม่ค่อยถูก ผมก็เดานะผมฟังไม่ได้เหมือนกัน <laughs> นะครับก็ไม่เป็นไรฮะชื่อก็จะยาวนิดนึงนะครับใหม่ๆก็แล้วก็ติดขัดเหมือนกันนะครับแต่ว่าชื่อสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาชื่อย่อว่าสมศนะครับตอนนี้เราเป็นตัวแทนของสำนักงานนี้นะครับผมก็ขอเรียนชี้แจง ในขั้นแรกไปแค่นี้ไม่ทราบท่านอื่นจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเรียนถามไหมครับ โดยเฉพาะเรื่องไปที่ห้องเรียนมีอะไรถามไหมฮะ ถ้าดำเนินงานเป็นปกติครับเป็นปกติไม่ต้องทำอะไรเป็นพิเศษนะครับแล้วก็จะไปเองนะครับเป็นปกติผมคิดว่าที่นี่คงคุ้นชินกับเรื่องของการ ประเมินการไปดูอะไรอยู่แล้วไม่เหมือนโรงเรียนที่ต่างจังหวัดมากๆกว่านี้เขาก็จะมีปัญหา เพราะบางท่านรอบแรกเขาบอกว่าเขา สอนมา20 ปีเนี่ยไม่เคยมีใครมาดูเลย มาดูวันนี้มันตื่นเต้นมากแล้วก็สอนไม่ได้จริงๆบอกว่าครูนี่โอ้โหปกติสอนเก่งมาก พอไปประเมินสอนไม่ได้เลิกต้องเลิกเลยนะครับแต่ว่าผมคิดว่าที่นี่คงไม่เป็นอย่างนั้น นะครับ เชื่อว่าไม่เป็นอย่างนั้นก็เป็นปกติเห็นเราก็อยากจะโชว์คงอยากจะโชว์ด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าอยากจะโชว์เราก็ไปจริงๆนะไปดูเลยนะครับยินดีเลยนะครับ ก็ผมคิดว่าวันนี้ก็คงมีประมาณนี้นะครับมีท่านสงสัย เรียนถามเพิ่มเติมไหมครับมีไหมฮะ มี ไม่เป็นไรฮะก็เป็นปกติของการประชุมทั่วไป นะครับก็ยินดีเดี๋ยวเราเดินไปไหนเดี๋ยวเขาถามได้ฮะเราถามได้ตลอดเวลาเราเป็นมิตรกันตลอดเวลา3 วันเนี่ยเราคุยกันได้ตลอดเวลาทุกเวลาทุกนาที นะครับก็ถ้าไม่มีอะไรก็ขอบคุณมากครับแค่นี้ครับ แล้วก็พบกัน
ครับขอขอบคุณท่านสุวิทย์มุ่งหมายครับประธานคณะกรรมการการประเมินในครั้งนี้นะครับ ซึ่งทุกคนทุกท่านนะครับคงจะชัดเจนเรื่องของกระบวนการการประเมินจุดประสงค์ต่างๆรวมถึงคณะกรรมการอีกทั้ง4ท่านนะครับวันนี้ซึ่งท่านจะอยู่กับเรา3วัน นะครับ3วัน และที่สำคัญก็คือเราภูมิใจครับถ้าท่านจะไปดูการเรียนการสอนของเราในห้องครับทุกท่านเลยนะครับ ครับและเพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจในเบื้องต้นหรือการนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นของโรงเรียนนะครับ ในช่วงต่อไปนี้นะครับผมขอเชิญทุกท่านได้ชม VTR แนะนำประวัติและผลงานดีเด่นของโรงเรียนตามมาตรฐานของสถานศึกษาทั้ง15มาตรฐานครับเชิญชมครับครับผม ได้ครับ ฝ่ายเทคนิคครับขอครับผม ขอเปลี่ยนขั้นตอนนิดหนึ่งนะครับ ขออนุญาตครับ ครับในส่วนของ การนำเสนอข้อมูลเอกสารต่างๆนะครับของโรงเรียนของเราซึ่งเตรียมการมานานพอสมควรนะครับเพื่อความเป็นระเบียบและความสะดวกในการประเมินครั้งนี้นะครับทางโรงเรียนของเราได้จัดระบบการนำเสนอเอกสารข้อมูลและก็สารสนเทศต่างๆให้แก่คณะกรรมการเพื่อในการตรวจสอบและรวบรวมข้อมูลเพื่อใช้ประกอบในการพิจารณาประเมินคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนดังต่อไปนี้นะครับ จะแสดงข้อมูลสารสนเทศตามมาตรฐานตัวบ่งชี้ณห้องโสตทัศนศึกษาแห่งนี้ ทั้งทุกมาตรฐานนะครับและนอกจากนี้นะครับทางโรงเรียนของเรายังจัด ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผลงานครูและก็นักเรียนนะครับไว้ที่ห้องศูนย์การเรียนรู้ไร้พรมแดนนะครับ Global Study Center ครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับเราได้จัดไว้ที่ห้องศูนย์การเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆซึ่งท่านจะต้องรบกวนท่านได้เดินทางไปสักนิดหนึ่งนะครับที่จะไปชมหรือไปค้นหาข้อมูลที่เราจัดไว้นะครับทั้งอาคารหนึ่งและก็ทุกๆอาคารด้วยนะครับ เพื่อความสะดวกของท่านคณะกรรมการนะครับทางโรงเรียนของเราได้จัดเตรียม มีผู้ที่จะอำนวยความสะดวกให้แก่ท่านในการสืบค้นข้อมูลต่างๆนะครับซึ่งประกอบด้วย เริ่มตั้งแต่ฝ่ายบริหารเลยนะครับท่านผู้อำนวยการพงษ์พันธ์เปงวงศ์นะครับ ท่านรองผู้อำนวยการท่านมนเทียนขจีจิตครับ ท่านพินโยยานสมเด็จครับ ท่านมรศรีเอื้ออรุณครับ และท่านปานเนตรวงฟูนี้เป็นคณะกรรมการบริหารนะครับฝ่ายบริหารของโรงเรียนและอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนำโดยท่านสุขุมกันกาประธานคณะกรรมการนะครับ ดร.พระครูโกวิทอัฐวาทีครับ พระครูภาวนาเจติยานุกิจนะครับ คุณครูจรัญพันจักรครับ คุณครูเพนพันธ์จารุโชติ จารุรัตน์ ขออภัยครับ คุณครูกฤษณา ปัทมานาวินนะครับ และคุณโสพลกิติ นะครับวันนี้ท่านได้ มาร่วมที่จะให้ข้อมูลแก่ท่านคณะกรรมการด้วย นะครับและนอกจากนี้นะครับยังมีคณะกรรมการงานพัฒนางานประกันคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนนะครับซึ่งอยู่ทางด้านหลังของคณะกรรมการนะครับประกอบด้วยท่านอุบลศรีอริยวังโสครับหัวหน้างานนะครับประกันคุณภาพการศึกษา คุณครูเพชรราพรหมขันธ์ครับซึ่งเป็นเลขานะครับ และก็คุณครูเมธินีอุทัศน์ครับหัวหน้าแผนงานโรงเรียนนะครับคณะครูที่รับผิดชอบมาตรฐานต่างๆนะครับท่านหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระและก็มีตัวแทนนักเรียนซึ่งเป็นคณะกรรมการที่จะอำนวยความสะดวกแก่ท่านนะครับในวันนี้ครับ และขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับในระหว่างที่เรา รับการประเมิน ในช่วงของ3วันต่อไปนี้นะครับทางโรงเรียนของเราในช่วงเวลาประมาณ 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกานะครับเที่ยงถึงบ่ายโมงเนี่ยนะครับทาง โรงเรียนของเราได้มีการแสดงนะครับจัดการแสดงของนักเรียนไว้ที่หอประชุมพึ่งหลวงนะครับซึ่งในวันนี้ก็จะมีการแสดงเกี่ยวกับ การร้องเพลงไทยลูกทุ่งและก็อังกะลุงนะครับก็คณะกรรมการสะดวกก็ขอเชิญชมได้เลยนะครับ